T D K S Thai Deutsche Kultur Stiftung มูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันนั่นเองนะครับ ก็พอดี <coughs> วันนี้สอนเรื่องการบอกทิศทางนะครับ เป็นภาษาเยอรมันภาษาดอยช์นะครับ หรือว่า Orientierung นั่นเองนะครับ ก็เลยอยากจะมาสรุปคร่าวๆให้พวกเราฟังเป็นเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ว่าในการบอกทิศทางภาษาเยอรมันมีอะไรบ้างง่ายๆเลย เวลาเราจะบอกทิศทางนะเราจำเป็นต้องเรียนรู้สามคำแรกนะครับ ก็คือคำว่าตรงไปคำว่าเลี้ยวซ้าย แล้วก็คำว่าเลี้ยวขวาคำว่าตรงไปในภาษาเยอรมันพูดออกมาเป็นสี่พยางค์คือคำว่า geradeaus อีกครั้งนะครับ geradeaus รวมกันเป็น geradeaus geradeaus แต่บ่อยครั้งเราจะอาจจะได้ยินคำว่า geradeaus แบบคนเยอรมันพูดเร็วๆนะครับ ก็จะพูดว่า geradeaus อย่างเช่นเขาบอกว่า gehen Sie geradeaus แปลว่าท่านจงเดินตรงไปอย่างนี้หรือว่าถ้าท่านขับรถอยู่เขาก็อาจจะพูดว่า fahren Sie bitte geradeaus geradeaus นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปคำว่าตรงไปคือคำว่า geradeaus นะครับคำที่สองเลี้ยวซ้ายก่อน ไปทางซ้ายใช้คำว่า nach แล้วก็ตามด้วยคำว่าซ้ายคือคำว่า links ที่เติม s นะครับ ก็จะได้เป็น nach links nach links คำว่า nach ออกเสียงลม C H ด้วยนะครับ nach links ส่วนด้านขวาก็จะเป็น nach rechts เติม s เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากคำว่า links กับคำว่า rechts เนี่ยที่ต้องเติม s เพราะเป็น adverb นะครับ ก็จะได้เป็น nach links gehen ไปทางซ้าย nach links abbiegen เลี้ยวไปทางซ้าย เพราะคำว่า abbiegen แปลว่าเลี้ยวนะครับ ซึ่งเป็น verb แยกร่าง ถ้าอยากจะพูดเป็นประโยคก็อย่างเช่น Ich biege nach links ab ฉันเลี้ยวไปทางซ้าย แต่ถ้าอยากจะพูดแค่ว่าฉันไปทางซ้ายก็จะพูดว่า Ich gehe nach links หรือว่าฉันขับรถหรือเดินทางไปทางซ้าย ก็จะพูดว่า Ich fahre nach links นะครับ เพราะ gehen กับ fahren เป็น verb ธรรมดาไม่มีการแยกร่างไม่เหมือนกับคำว่าเลี้ยว abbiegen แปลว่าเลี้ยวนะครับ เป็น verb แยกร่างต้องเอาคำว่า ab ไปไว้หลังสุด Ich biege nach rechts ab ฉันเลี้ยวไปทางขวานั่นเองนะครับ สรุป geradeaus ตรงไป nach links แปลว่าไปทางซ้าย nach rechts ไปทางขวา โดยที่ต้องเขียน links เติม s แล้วก็ rechts เติม s ทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่า wie kann ich how can I wie kann ich แปลว่าฉันสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ประโยคเต็มคือ wie kann ich ตัวอย่างเช่น zur Schule gehen มีคนเดินอยู่แล้วเราก็เดินอยู่ด้วย มีคนเข้ามาถามเรา Entschuldigung wie kann ich zur Schule gehen เขาจะไปโรงเรียนอาจจะไปวันแรก ไปไม่ถูกนะครับ สมมติถ้าเราบอกว่าให้เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เราก็จะพูดว่า gehen Sie von hier von hier ก็คือจากตรงเนี้ยนะ จากที่คุยกันอยู่เนี่ยนะ gehen Sie von hier geradeaus อ่ะเขาก็จะรู้แล้วว่าให้ตรงไป und dann nach rechts ก็จบละ พูดได้แค่นี้ gehen Sie geradeaus und dann nach rechts ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาประมาณนั้นนะครับ นั่นคือตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ หรือถ้ามีประโยคที่ยากขึ้นมา อย่างเช่น เจอทางแยกทำไง ทางแยกก่อนอื่นนะ เราเรียกว่า die Kreuzung die Kreuzung ทีนี้ถ้าบอกว่าตรงทางแยกนะอ่าแสดงว่ามันไม่ใช่แค่คำว่าทางแยกเท่านั้น จะไม่สามารถพูดแค่ว่า die Kreuzung นะครับ แต่ต้องพูดว่าตรงทางแยกนะครับ ก็จะต้องพูดว่า an der Kreuzung an der Kreuzung นะครับ Kreuzung เรียกว่าทางแยกนะครับ แต่ถ้าเกิดทางแยกที่หนึ่งสมมติว่าขับไปทางนี้เดินไปทางนี้เจอทางแยกที่หนึ่งเราก็จะใช้คำว่าลำดับที่หนึ่งมานะในการเสริมบอกว่าแยกแรกเลย ทางแยกแรกเลยก็จะพูดว่า an der ersten Kreuzung ถ้าเกิดแยกหนึ่งยังไม่ต้องทำอะไรยังตรงต่อไป แยกที่สองก็จะพูดว่า an der zweiten Kreuzung แยกที่สามก็จะเป็น an der dritten Kreuzung แยกที่สี่ก็จะเป็น an der vierten Kreuzung จำง่ายๆครับ หลังจากคำว่า an der แปลว่า at the นะครับ ส่วน Kreuzung คือทางแยกนะครับ at the first second third แล้วก็ fourth นะครับลำดับที่เนี่ยมันคือคำว่า erst ลำดับที่หนึ่ง zweit ลำดับที่สอง dritt ลำดับที่สาม viert ลำดับที่สี่จะต้องเติม en ด้วยจะจะได้เป็น an der ersten an der zweiten an der dritten แล้วก็ an der vierten Kreuzung นะครับอ่ะตัวอย่างอีกแล้วตัวอย่าง สมมติถ้ามีคนมาถามเราเขาจะไปขับรถอยู่จะไปส่งเพื่อนที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลุมพินีเอาใกล้ๆตรงนี้เลยก็บอกว่า Entschuldigung อ่าขอโทษ Wie fahre ich am besten ดีที่สุดเลยคือ am besten Wie fahre ich am besten หรือบางทีก็อาจจะพูดว่า Wie fahre ich am schnellsten แบบเร็วที่สุดนะครับ Zur U-Bahn-Station Lumpini U-Bahn-Station ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินที่ชื่อว่าลุมพินีนะครับเราก็บอกว่าอ่าถ้าเขาเราเราถ้าเราบอกว่าให้เขาตรงไปนะครับเราก็พูดว่า fahren Sie von hier geradeaus นะครับตรงไปก่อนเลยแล้วก็ที่แยกที่สี่แล้วกันนะพอยืตัวอย่างบอกว่าเป็นแยกที่สี่ก็ an der vierten Kreuzung nach rechts อ่าแยกที่สี่เลี้ยวขวา แล้วหลังจากนั้นค่อยเลี้ยวซ้ายก็จะพูดว่า und dann wieder wieder คือ again นะ wieder nach links ถ้ามันเป็นแค่นี้นะ ถ้าตรงไปแยกที่สี่เลี้ยวขวา หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายก็จะพูดว่า fahren Sie von hier geradeaus an der vierten Kreuzung nach rechts und dann wieder nach links ก็จะจบแค่นั้น เราอาจจะเสริมเพิ่มเติมได้ว่า สมมุติถ้าเราบอกว่าสถานีลุมพินีอยู่ทางด้านซ้าย เราก็จะพูดว่า Die U-Bahn-Station Lumpini ist links จบนะครับ หรือว่า Sie sehen die U-Bahn-Station Lumpini an der linken Seite an der linken Seite อยู่ทางด้านซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการบอก ทางสำหรับคนมีคนมาถามเรานะครับ อีกนิดหนึ่งในเรื่องของการบอกทิศทาง ทิศทางนะครับ ถ้าไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมี Nord Süd ทิศใต้ Ost ทิศตะวันออก West ทิศตะวันตกนะครับ สมมติถ้ามีคนมาถามว่า Wohin fahren Sie คุณขับรถไปไหนนะครับ หลังจากคำว่า Nord Süd Ost กับ West นะครับ เราจะต้องเพิ่มคำว่า nach คือไปยังทิศไหน แล้วก็เติม an ด้วย จากเดิม Nord ก็จะเป็น nach Norden Süd ก็จะเป็น nach Süden Ost ก็จะเป็น nach Osten แล้วก็ส่วน West ก็จะเป็น nach Westen นะครับ ก็จะเป็นสองพยางค์ตัวอย่างเป็นประโยค ถ้าจะบอกว่าฉันขับรถลงใต้ก็จะพูดว่า Ich fahre Auto nach Süden Ich fahre Auto ฉันขับรถ nach Süden ก็คือลงใต้ ถ้าจะขับรถขึ้นเหนือก็เปลี่ยน nach Süden เป็น nach Norden นั่นเองนะครับสองง่ายๆเลย ทีนี้ในประเทศไทยก่อนจากกัน ในประเทศไทยเรามีทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกคือ Ost เฉียงเหนือ เหนือคือ Nord นะครับ วิธีการทำก็เหมือนกับภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเรียกภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่า North East North East แล้วก็แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษา Deutsch เพราะว่ามันเซนส์เดียวกันง่ายที่สุด Nord ก็คือ North East ก็คือ Ost เพราะฉะนั้นภาคอีสานเราเรียกว่า North Ost North Ost จะเดินทางหรือจะไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องเติมคำว่า nach แล้วก็ Nordost ต้องเติม an เช่นเดียวกัน ได้เป็น nach Nordosten อย่างเช่นนั่งรถไฟ ประโยคจะพูดว่าฉันนั่งรถไฟไปอีสานก็จะพูดว่า Ich fahre mit dem Zug นะ Ich fahre mit dem Zug nach Nordosten ง่ายๆ เช่นนี้นะครับ ลองกลับไปทบทวนดูการบอกทิศทางก็จะมีการใช้งาน แล้วก็คำศัพท์ที่คุณรู้เบื้องต้นเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว หวังว่าคงจะได้รับความรู้กันบ้างไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาเยอรมันทุกทุกคนเลย Auf Wiedersehen, tschüss.